ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะของครูปุ๊กเนาะ วันนี้ครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนในเรื่องของมาตราแม่กอกาเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการเฉลยนะคะ แบบฝึกนะคะ อันเดิมที่เราได้ให้กันบ้านกันไปเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะมีเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกเล่นฝึกทำไปพร้อมๆกันนะคะ และจากนั้นครูก็จะสั่งการบ้านเหมือนเดิมนะคะ ไม่ยากเนาะ บางคนการบ้านในส่วนนี้บางคนก็เวลาเหลือเนาะทำเกินมาบ้างนะคะ ดังนั้นก็กลับไปทบทวนของตัวเองนะคะ ว่าทำถูกหรือเปล่าเนาะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไป เล่นเกมทบทวนกันนะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเฉลยแบบฝึกกันก่อนนะคะ นักเรียนจะเห็นแบบฝึกที่ครูขึ้นมานะคะ ก็คือเรื่องของการเขียนคำตรงข้ามนะคะ ในมาตราแม่กอกาของเราเนาะ หลายคนนะคะก็อาจจะลืมไปว่าการเขียนคำตรงข้ามเนี่ยต้องอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ บางคนก็เขียนมาถูกนะตรงข้ามเหมือนกัน แต่ว่าดันไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กอกาเนาะ ดูอันแรกนะคะคำว่าเร็วนะคะ ตรงข้ามก็คือคำว่าช้านะคะ ในมาตราแม่กอกาเนาะ เล็กก็คือใหญ่นะคะ บางก็คือหนานะคะ ขาวก็คือดำนะคะ ออกก็คือเข้านะคะ ดีก็คือชั่วนะคะ อ่ะต่อไป สูงก็คือเตี้ยเนาะ ไปก็มานะคะ เสียใจก็ตรงข้ามกับดีใจนะคะ ขรุขระกับเรียบเนาะ เรียบกับขรุขระนะคะ บางคนก็บอกว่าเรียบกับยับนะคะ ความจริงถ้าเป็นคำตรงข้ามได้ไหม มันก็ได้นะคะ แต่คำว่ายับในที่นี้มันมีตัวสะกดคือบอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่นะคะ ซึ่งอยู่ในมาตราแม่กบเนาะอ๋อแต่เราค่อยไปเรียนรู้กันทีหลังนะคะ ดังนั้นนักเรียนบางคนเขียนตอบมาถูกนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กอกาเนาะ ดังนั้นมันก็จะผิดไปนะคะ บางคนก็บอกว่าสูงกับ สูงกับต่ำอ่ะสูงกับต่ำก็ได้นะคะ สูงกับต่ำก็ได้ หรือสูงกับเตี้ยก็ได้นะคะ ได้หมดเนาะ ดังนั้นต้องสังเกตคำดีๆนะคะ ว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาไหมนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ เราจะมาดูทำการเล่นเกมไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะเกมเราอาจจะมีเสียงแบบ ดังนิดนึงเนาะ ทางทางเรียนก็ลดลดเสียงลงก็ได้นะคะ อ่ะนะคะ เป็นเกมตะลุยมาตะลุยคำมหาสนุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นเกมทุบตุ่มที่เป็นคำแม่ตราแม่กอกาก่อนเนาะ อ่าดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง ของเรานะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ มันถามว่าข้อใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกานะคะ ข้อไหนไม่ใช่คะ ก็คือคำแรกก็จะมีคำว่า มะม่วงนะคะ มะไฟ มะละนะคะ ลำไยกับเงาะอ่าคำไหนไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกานะคะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านลองตอบดูซิว่าคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทุบปุ่มกันดูเนาะ คำในมาตราแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่มีเนาะ อ่าตัวหนังสืออันสวยงามของครูนะคะ ตัวสะกดนะคะ อ่านะคะ ก็คือคำที่มีตัวสะกดคำไหนคะมะม่วงใช่ไหม มะม่วงใช่หรือเปล่าเอ่ยไหนลองทุบซิ อ่าถูกนะคะคำใดไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กอกาก็คือมะม่วงนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือมันมีงองูสะกดนะคะคำว่าม่วงนะคะมะไฟนะคะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ เพราะว่ามัน ไม่มีตัวสะกดนะคะมะละก็อยู่ในมาตราแม่กอกาเนาะลำไยก็อยู่ในมาตราแม่กอกา เงาะก็อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ เพราะทั้งสี่คำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ ยกเว้นคำว่าเงาะที่มีงองูสะกดอยู่นะคะ อ่ะเรามาดูข้อต่อไปนะคะ อ่าข้อต่อไปมันก็ถามว่าคำใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกาเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนคิดว่าคำไหนคะคำแรกคำว่าแกะ ต่อไปคำว่าเรือ ต่อไปคำว่าทะเล ปูนา และก็เส้นผม คำไหนไม่ใช่มาตราแม่กอกาเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองทุบดูนะคะคำว่าแกะใช่ไหม อ่าคำว่าแกะเป็นแม่กอกาผิดเนาะทุบตัวนี้อ่ะต่อไปคำว่าเรือ อ่ะเรือก็ผิดนะคะแปลว่ามันเป็นคำมาตราแม่กอกาเนาะ ทะเล ทะเลก็ผิดแปลว่าคำว่าทะเลเป็นคำในมาตราแม่กอกา ระหว่างปูนากับเส้นผมนักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ อ่าตอบเส้นผมนะคะ เพราะคำว่าเส้นผม มีตัวสะกดสังเกตง่ายๆคำว่าเส้น ตัวสะกดก็คือนอหนูตรงนี้นะคะคำว่าผมตัวสะกดก็คือมอม้านะคะ ปูนาไม่ได้มีตัวสะกดนะคะ มีแต่สระเนาะ อ่ะดูข้อต่อไปนะคะ คำใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกา นักเรียนตอบอันไหน นาฬิกา หัวใจ การบ้าน ประตู โต๊ะนะคะ นักเรียนคิดว่าคือข้อไหนคะ อะลองทุบนอนนาฬิกาใช่ไหม นาฬิกาว่าผิด แปลว่าคำนี้เป็นคำมาตราแม่กอกา หัวใจถูกไหม เอาผิด แปลว่าคำว่าหัวใจก็เป็นคำในมาตราแม่กอกา มีคำไหนที่ไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกาบ้าง นักเรียนคิดว่าคำไหนคะ อ่าเฉลยก็คือคำว่าการบ้านนะคะ เพราะว่าคำว่าการบ้านเนี่ยการมีรอเรือสะกดนะคะ บ้านก็มีนอหนูสะกดอยู่เนาะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะอ่าต่อไปนะคะ คำใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกานะคะ ลมพัด ใบบัว พายุ ฤาษี เยื่อใยนะคะ นักเรียนคิดว่าคำไหนไม่ใช่เอ่ย เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ก็คือคำว่า ลมพัดนะคะ เพราะคำว่าลมมีมอม้าสะกด คำว่าพัดมีดอเด็กสะกดอยู่นะคะ ใบบัวนี่ไม่มีตัวสะกดเลย มอแหวนนี่เป็นสระอัวนะคะ ไม่ใช่ตัวสะกดนะ พายุไม่เห็นตัวสะกดต่อท้ายนะคะ ฤาษีก็ไม่มีตัวสะกด เยื่อใยไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกาเหมือนเดิมนะคะ คำแรกคำว่าน้ำใจนะคะ น้ำใจ ยาพารา ทีวี บิกินี่ ต้นไม้นะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นคำไหนคะ เฉลยนะคะ คือคำว่าต้นไม้นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ มันจะมีนอหนูและมอม้านะคะ นี่ นอหนูและมอ เอ้ย นอหนูเฉยๆเนาะ นอหนูเป็นตัวสะกดของคำว่าต้นนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ คำใดคือคำในมาตราแม่กอกา อ่านะ ดูโจทย์นะ คำใดคือคำในมาตราแม่กอกา อันนี้มันถามว่าอันไหนคือแม่กอกานะคะ แต่ก่อนหน้านี้มันถามว่าอันไหนไม่ใช่แม่กอกานะ นักเรียนต้องฟังให้ชัดเจนนะคะ ดังนั้นต้องดูว่าอันไหนเป็นคำในมาตราแม่กอกานะคะ สิ่งสำคัญในการทำข้อสอบหรือเวลานักเรียนทำอะไรนะคะ ต้องอ่านโจทย์ให้ละเอียดรอบคอบเนาะ อย่างเมื่อกี้เขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่ใช่ไหม แต่อันนี้คือมาถามว่าข้อใดใช่นะคะ ดูประโยคแรกนะคะ คำว่าลิลลี่ เขาถามว่าคำไหนคือคำแม่กอกานะคะ ต่อไปดาวเรือง ต่อไปเข็ม กุหลาบ ราตรีนะคะ นักเรียนคิดว่าคือคำไหนคะที่เป็นคำในมาตราแม่กอกา อามาเฉลยพร้อมกันนะ ก็คือคำว่าราตรีนะคะ สังเกตง่ายๆเนาะ ลิลลี่ก็จะมีนี่ลินนี่นี่ลอลิงตรงนี้สะกดอยู่นะคะ นี่คือตัวสะกด ดาวเรืองก็มีวอแหวนสะกดอยู่นะคะ แล้วก็งองูสะกดอยู่ตรงนี้นะคะ ดอกเข็มนี่ก็มีมอม้าสะกดตรงนี้นะคะ กุหลาบมีบอใบไม้ตัวสะกด ราตรีไม่ได้มีตัวสะกดต่อท้ายนะคะ ดังนั้นราตรีเป็นคำในมาตราแม่กอกาของเรานะคะ อ่าต่อ ไปคำใดคือคำในมาตราแม่กอกานะคะคำแรกนะคะคำว่ากางเกงนะคะของขวัญบ้านเรือนมะละกอ นอนน้อยนะคะเออนอนน้อยแต่นอนนะนะคะ อ่าดูนะคะนักเรียนคิดว่าเป็นคำไหนคะ อ่าเรามาเฉลยพร้อมกันเลยเนาะคือคำว่า มะละกอนะคะสังเกตง่ายๆนะคะก็ดูเลยก็คือมะละกอนะคะมันไม่ได้มีตัวสะกดเลยนะคะมันเป็นเพียงแค่สระเนาะมะละกอนะคะออ่างตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะมันเป็น สระนะคะสระอนะคะมันเป็นสระอเนาะ นี่ เป็นสระอนะคะ ตรงนี้ออ่างตรงนี้เนาะแต่ตัวอื่นๆมันมีตัวสะกดอยู่นะคะอย่างเช่นกางเกงตัวสะกดก็คือ งองูตรงนี้นะคะเกงก็มีงองูนะคะของขวัญตัวสะกดงองูขวัญก็คือยอผู้หญิงนะคะ บ้านเรือนก็คือนอนหนูนะคะเรือนก็เป็นนอนหนูเหมือนกันเนาะแต่มะละกอเราไม่มีนะคะอันนี้ไม่มีตัวสะกดเนาะ ต่อไปนอนน้อยนะคะก็คือนอหนูกับยอยักษ์ตรงนี้นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะมันจะสามารถแยกได้ก็คือคำที่มันมีตัวต่อท้ายแบบนี้นะคะ เนี่ยไอตัวต่อท้ายแบบนี้นะคะส่วนใหญ่นั่นแหละคือตัวสะกดนะคะให้เราสังเกตดีๆเนาะ อ่านะคะ เสร็จแล้วนะคะเกมเกมของเราวันนี้เนาะเป็นการทบทวนเล็กๆน้อยๆนะคะหลายคนก็เข้าใจบ้างแล้วเนาะดังนั้นเมื่อเราทำการทบทวนแล้วนะคะก็เหมือนเดิมนะคะมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำการบ้านนะคะ หน้าที่ยี่สิบสองข้อที่สี่นะคะและก็ หน้าที่ยี่สิบสามเนาะก็คือข้อที่สี่ของเราตรงนี้นะคะสี่แล้วก็จะมีข้อที่ห้าตรงนี้ด้วยนะคะตัวบรรจงคัดตัวบรรจงเนาะ อ่านะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะก็คือข้อที่ข้อที่สี่ของเรานะคะหลายคนก็ทำมาแล้วก็มีบ้างนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำในมาตราแม่กอกานะคะซึ่งต้องตรงกับหัวข้อที่เขากำหนดด้วยนะคะ หัวข้อละสี่คำนะคะก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะเห็นบรรทัดตรงนี้ไหมนี่คือเส้นบรรทัดนะคะ ให้เขียนตัวเต็มบรรทัดด้วยความบรรจงเนาะเขียนด้วยความสวยงามนะคะ อย่างเช่นคำว่าผลไม้ผลไม้มีอะไรบ้างนะคะอย่างคำศัพท์ที่เราเรียนไปที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะก็จะมีผลไม้อยู่คืออะไร อย่างเช่นคำว่าเงาะนะคะนักเรียนก็เขียนเงาะไปนะคะเขียนสวยๆนะคะอันนี้ของครูมันเขียนยากเนาะ อ่านะคะคำต่อไปก็เขียนตรงนี้นะคะแล้วก็เขียนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนาะสี่คำนะคะ ต่อไปผักนะคะผักมีอะไรบ้างก็เขียนลงไปสี่คำหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้นะคะต่อไปก็มีชื่อของผลไม้ผลไม้นะชื่อของดอกไม้นะคะนักเรียนแล้วก็ชื่อของสิ่งของนะคะสิ่งของมีอะไรบ้างมองดูรอบตัวมีอะไรบ้างทีวีไหมอะไรไหมแต่อย่าลืมว่าต้องเป็นคำในมาตราแม่กอกานะอย่าลืมนะเราเรียนเรื่องแม่กอกากันอยู่นะคะ ไม่เอาคำที่มีตัวสะกดนะคะ ต้องเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเนาะ แล้วก็เป็นชื่อชื่อของสัตว์นะคะสี่อย่างมีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำนะคะ จากข้อที่สี่ก็คือจากผลไม้ผัก ดอกไม้สิ่งของและสัตว์นะคะ มาห้าคำนะคะ มาคัดเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คำละสองอันเนาะสองคำนั่นแหละนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ และอย่าลืมย้ำเลย อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ชั้นมาด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าใครมีความสงสัยหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถทักมาถามไลน์ส่วนตัวของครูได้นะคะ เราจะค่อยๆเรียนไปทีละน้อยละนิดนะคะ เราจะไม่เรียนกันไปแบบทีละเยอะๆเนาะ นักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่าครูคะ มาตราแม่กงกาเราเนี่ยเรียนมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมครูก็จะมาทบทวนให้นักเรียนอีกทีนึงนะคะ ดังนั้นเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ เพราะว่าการเรียนแบบนี้นะคะ มันจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวไว้พบกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ